เพราะบทครับคือคือจริงๆแล้วอะผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้หนังหนังผีเอาจริงๆแล้วกันคือผมมากลัวแล้วผมก็ไม่ค่อยได้กล้าดูหนังผีเท่าไหร่
กลัวผี
ก็
รับ
ใช่ครับคือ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 กลัวหนังผีอยู่แหละแบบกลัว jump scare กลัวแบบตกใจตัวกลัวแว่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดูอะแต่ว่าพอมีเรื่องนี้ติดต่อมาคือมันน่าสนใจตรงที่ว่า
อืม
นอกจากความสยองขวัญของเรื่องเรื่องนี้แล้วอะผมว่ามันมีเรื่องของแบบ ความเชื่อที่ค่อนข้างแบบแตกต่างกันแล้วผมก็รับบทมาเป็นบาทหลวงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออดูดูแบบ ดูคงมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ทำบทบาทอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเออก็เลยรับรับเล่นน่าสนใจ
ในในเรื่องของกายภาพได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เอง
ในลุคในอะไรก็ไม่ได้มีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการบ้านหนักในเรื่องของ
อืม
บทบาทของการเป็นคุณพ่อหรือว่าบทบาทการเป็นบาทหลวงมากกว่าเพราะว่าคือ พอมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้าง sensitive เนี่ยครับเราก็กับทีมงานก็ต้องพยายาม
อืม
ไปปรึกษาหา consult ไม่ว่าจะเป็นแบบ คุณพ่อตัวจริงที่แบบว่า
อืม
มาคอยแนะนำว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างสมมุติว่าการเป็นบาทหลวงที่จะมาปราบปีศาจได้หรือว่าปราบสิ่งชั่วร้ายได้เนี่ยคือไม่ใช่บาทหลวงใครก็ทำได้แต่ว่า
อืม
ต้องมี ต้องต้องมีการยอมรับแล้วก็มีเรียกว่ามีการแต่งตั้งตำตำแหน่งขึ้นมา
อืม
เพื่อเพื่อที่จะรับรับบทบาทนี้ในการทำพิธีกรรมนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเรียกว่าเราก็พยายามแบบทำการบ้านเยอะมากในในเรื่องเรื่องนี้เลย
อืม แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเข้าไปรับจริงๆใช่ไหมคะก็คือไปเรียนรู้ความรู้สึกของคนที่รับแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเราไปเรียนรู้แล้วก็แบบไปขอความรู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อเมื่อทำการบ้านต่อ
อืม
แต่ว่าคนคนดูหนังก็จะติดจากบาทหลวงที่ฆ่าผีจากหนังฝรั่งเยอะมากเลย
อืม
เออ
อาจความแตกต่างไม่รู้เจมเคยดูไหมอ่ะ
เคยเคยดูเคยดูครับเพราะว่า
ความแตกต่างของเราแบบแตกต่างที่คนดูแบบ perception
คือจริงๆอย่างสมมติว่าเอ่อบาทหลวงปราบผีของของของฝรั่งอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบอาทิเช่นคอนสแตนตินอะไรเงี้ยครับที่แบบเล่นกันแบบโหดๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคืออย่างอย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามีแอคชั่นไหมก็ยังคงมีมีแอคชั่นอยู่มีอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออที่เราดูกันมา อ่า
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบบความเชื่อไม่ว่าจะเป็นความความเชื่อในในในพระเจ้าหรือว่าความเชื่อในตัวของเราเองอะไรเงี้ยครับก็จะมีการต่อต่อสู้กันในระหว่างแบบความคิดความศรัทธาอะไรเงี้ยเป็นในแนวนั้นมากกว่า
เราเป็นคนกลัวผีแล้วเราต้องทำใจกับการไปอยู่ในกองถ่ายยังไงบ้าง
ใช่แล้วพี่คุยว่าแบบ ละครหนังผีน่ะ
ใช่
คือจริงๆแล้วตอนแรกก็จินตนาการไม่ออกแต่ว่าพอพอไปแล้วก็แต่ว่าคือก็โอเคแหละเพราะว่าในในกองในทีมงานมันก็คนก็ค่อนข้างแบบค่อนข้าง
อืม
เยอะ
เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีแค่บางจังหวะที่แบบว่าคนเก็บของแล้วย้ายของอะไรแล้วแล้วเรานั่งอยู่ห้องเดิมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบ
เยอะอืม
หลอนๆบ้างนิดหน่อย
อืม
แล้วหนังฉายจริงเรากล้าดูของเราไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าเอาจริงเพราะว่ามันต้องพอเขาตัดต่อมันจะน่ากลัวกว่าเดิมเยอะ
คืออย่างที่แบบวันนี้ผมเพิ่งเห็นตัวตัวยาวตัวตัวอย่างตัวอย่างตัวยาวนะครับ
ตัวอย่าง อืม
ก็ก็น่ากลัวอยู่
กลัวสกลัวเองซะงั้น
อืม
ครับก็แต่ยังไงผมก็ต้องไปงานรอบกาล่าอยู่แล้วแหละแล้วก็ก็ไปนั่งดูเลย
อ่า
แต่ว่าได้ดูกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อยค่อยเอามาเล่าให้ฟัง
เพราะจะปิดตาเหรอคะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ปิดตา
อืมแต่ว่าความ
แต่ว่าแต่ว่าไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าบางทีมันบางบางบางอย่างมันอาจจะทำให้แบบมันสนุกมากจนแบบจนจนเราอยากติดตามถึงกลัวเราก็ยอมเลยแล้วต้องต้องลองดูในเรื่องนี้
อืม ในการไปถ่ายทำท่าแร่เราก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานใช่ไหมพี่เจมส์ก็พูด
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราเรามาจากมาจากกรุงเทพแล้วเราก็ถูกแบบส่งมอบงานมาจากกรุงเทพเพื่อเพื่อให้มาที่ท่าแร่ก็พูดภาษากลาง
อืม อืม อืม
อ๋อก็ฝากติดตามแล้วถือว่าเป็น challenge ในเขาเรียกอะไรชีวิตการทำงานเราเหมือนกัน
ครับ ใช่ก็เรียกว่าเป็น เป็นงานที่เรียกว่า
ท้าทาย
ท้าทายมาก
อืม
ในในอาชีพการทำงานที่แบบได้มีโอกาสทำมาจนนี้รู้สึกว่าน่าจะ ค่อนข้างฉีกมากๆแล้วก็ห่างไกลจากแบบตัวเองมากๆก็อยากให้ทุกคนลองลองติดตามดูกับภาพยนตร์ท่าแร่เจ็ดสิงหาคมครับ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะที่พี่เกดแซว
พี่เกสแซว
ครับ
เรื่องของการอ่าของรับขวัญอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เราอ่ะมีก่อนแล้วค่อยไปขอเขาเขาท้าเราอย่างนี้เลยค่ะพี่เจมส์พี่เจมส์ยอมไหมล่ะ
เรื่องมีน้อง
ไม่ยอมหรอก
อืม
ขนาดงานแต่งเขาก็ยังไม่ให้
เอ้า
อ้าว
เนี่ย
ไม่ไม่ให้จริงเหรอทองเทิงอ่ะ
เขาอะให้เงินแต่เขาไม่ได้ให้ทองไง
อา
อ๋อ่
เราอะทวงทองเขามาตั้งแต่แรกไงเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าพ่อร้านทองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออ ถูกเออ
เออ
เราก็เลยแบบทวงเขามาแต่แรกจนแบบ เนี่ย
เออ
จนผัดผ่อนจนมาบอกว่าให้มีลูกอีกถึงจะให้ทองผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ย
เออ เออ เราทวงทองเราทวงเยอะไหมล่ะพี่เจมส์ตอนที่แต่งงาน
ถ้าทวงไม่เยอะหรอกก็หนึ่งถึงสิบบาทก็แล้วก็แล้วแต่จะคิดแต่ว่า
<laughs> โอ้เรามี limit เรามี range ให้
มีเลนส์ให้ครับแต่แต่ช่วงที่ทองมันแพงไปนิดนึงแต่ว่าช่วงที่ถามอะทองยังไม่แพงขนาดนี้ครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
สรุปก็คือเรื่องมีน้องก็เลยว่า
ก็
เรื่องมีน้องจริงๆตอนนี้ผมก็คุยกับทางทางโฟมแบบว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น
เออ
period ของการแบบการท่องเที่ยว เพราะว่าเราเพิ่งปิดนู่นปิดนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เราจะแบบว่าค่อยๆไปทริปต่างๆให้แบบว่าให้หนำใจแล้วเราก็จะมาแบบค่อยค่อยจริงจังอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
หรือหรือระหว่างระหว่างเที่ยวนี่แหละที่ว่า
ตอนนี้
ระหว่างเที่ยวนี่แหละนะครับ
ใช่สักจังหวัด
คือจริงๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากฝากเชียร์อะไรเงี้ย
เออ อื ม
เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าคือหลักๆผมผมตั้งใจว่าอยากอยากจะเดินทางก่อนเพราะว่ากลัวกลัวว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดินทางลำบากหรือว่าอะไร
เที่ยวก่อน
อืมงานนี้พี่เกดก็ยิ้มออกเลยสิคะเขาไม่ได้จ่ายทองให้ใครแล้วแน่ๆตอนนี้
ใช่ก็เดี๋ยว
อืม
แต่ว่าถ้าถ้ามีเมื่อไหร่นะครับก็ก็ก็รบกวนฝากฝากไปถาม
อืม อืม
พี่เกตให้ด้วยนะครับ
เออเขาบ่นนะว่าอ่าเวลามีข่าวดีจะต้องนึกถึงพี่เกตตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาบ่นนะเขาบ่น
เอาเขาบ่นนะครับ
เขาบ่นอย่างนี้เลย
เวลาใครมีข่าวดีต้องนึกถึงพี่เกต
อืมเออ
ก็พี่เกตเขาดูล่ำซำไงดูแบบช่วงนี้ออร่าเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่
เออ อืมเจ้าสัวอะไรอย่างนี้เนาะ
อันนี้จะเมาอะไรคะแบบสาวเสริมเหรอ
สาวสาวเสือเขาเหรอครับไม่รู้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 เลยครับ
จริงเหรอ
ไม่ไม่รู้จริงเหรอ
มีพิรุธนะมีพิรุธ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้จริงๆเออ
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขา
ไม่รู้
ในการให้ของแต่ละครั้งเขามีการลงทุนในระยะยาวถ้าเขามีข่าวดีเมื่อไหร่เขาก็จะได้กำไรอันนี้มองยังไงบ้างคะ
อ่า ก็ จริงๆก็เป็นเรื่องจริงแหละครับ
อืม
เพราะว่าคือจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับ คือถ้าเกิดว่าเอาตามหลักจริงๆถ้าเกิดว่าใครให้อะไรมาเราก็ต้องให้คืนเขาอะไรเงี้ย
เอออืม
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าณณ moment นั้นอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งมูลค่ามันจะค่อนข้างสูงไปเรื่อย
แล้วคิดว่าเขาจะได้กำไรตอนไหนคะเพราะว่าเขาให้ไปเยอะแต่ว่าเขายังไม่มีข่าวดีของเขาเลย
ๆไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กำไรไหมครับหมายถึงว่าเขา
อ๋อ แรงมาก
ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ทุนคืนหรือเปล่าตอนนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูถ้า
อืมอืมอืม
คือเราไม่อาจล่วงรู้อนาคตได้ครับไม่งั้นไม่ไม่แน่นะครับบางทีทุกคนอาจจะต้องเอาทุนไปคืนเขาแบบค่อนข้างเยอะเลยล่ะ
อืม อืม
เนาะ
เขาเราเคยเห็นค่ะ
เอาแล้วเขาจะแต่งงานเหรอคะ
อุ้ยไม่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 รู้ครับ
เออ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วช่วงนี้เขาบอกมีการจับจิ้นอแมนด้ากับพี่เกสอะไรอย่างเงี้ยได้พอเห็นไหมจะเชียร์ไหมอ่ะ
เชียร์ไหมคะเราเชียร์ไหม
โอ้เออยังไม่ได้ตามดูเลยอันล่าสุดอ่ะ
เออยังไม่ได้ตามดูใช่ไหม
เขางานวันเกิดอแมนด้าแล้ววันเดียวกับพี่อ้อมพิยดาแล้วพี่เกดไปไง
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่คู่นี้พอเป็นไปได้ไหมครับก็สาวสาวสาวฝรั่งหนุ่มคนโตผมเข้ม
จริงๆแล้วก็
ให้เอา
ไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
ๆอืมเหรอ
ไม่ค่อยรู้ครับเรื่องนี้
อ๋อ ไม่ค่อยรู้ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเชียร์อะไรเนาะเออ
ใช่ใช่ครับหมายถึงว่าไม่ไม่ค่อยรู้อะไรครับ
อืมเราคาดหวังอยากเห็นข่าวดีเขาตอนไหน
จริงก็แล้วแต่เขาอะไรครับเพราะว่าพี่เก๋เขาก็เอ่อ
อืม
ในทุกวันน่ะเขาก็มีความสุขอยู่แล้ว
อ่า
มีความสุขมากในทุกๆวันครับคนนี้
อืม
ปิดท้ายจริงๆแบบว่าเจมให้กำลังใจ บอยเยอะไหมพี่บอยอะไรเงี้ยเขาเห็นโพสต์เหงาๆตลอดเลยอะไรเงี้ยไม่ชวนคุยชวนอะไรไม่เอ่ย
ใช่ก็จริงๆ อ๋อมีมีนัดกันด้วยครับก็เดี๋ยวแบบ
เออเออนัดนางเถอะ
เดี๋ยววันนั้น
ค่ะโอ้ไม่ใช่หมายความว่า
เออนะดีแล้วจะได้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันเยอะๆเออ
ใช่ครับแต่ว่าก็เราก็ให้กำลังใจแล้วก็คุยคุยกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีนัดแบบแก๊งคนดีเรานี่แหละแล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวไปบ้านไปไปกินคงกินข้าวอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ใช่
ที่ผ่านมาเรารับรู้ใช่ไหมคะถึงความ
แบบว่าความเศร้ามันแตก
พี่บอยเขาไม่ค่อยได้เล่าอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าก็ก็รู้บ้างแต่ว่าพี่บอยก็ไม่ได้ไม่ได้เล่า
อืม
detail อะไรที่แบบลึกซึ้งอะไร
ให้กำลังใจกันนะคะ
อืม
ใช่แต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าให้กันเสมออยู่แล้ว
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จะขอถ่ายรูปนิ่ง